กับเสียงปรบมือมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตทักทายอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ กรุงเทพมหานครจ๋า เสียงต้องดังกว่านี้คนเยอะมากเลยรอบเวที กรุงเทพมหานครจ๋า ปทุมธานี เอาเหรอคะ เอาใหม่งั้นเอาใหม่ หนูเข้ามาเขตรถติดปุ๊บ หนูตีไปกรุงเทพหมดเลย หนูคิดว่าการที่รถติดนี่คือเข้ามากรุงเทพแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ เปลี่ยน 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 เอาใหม่ ปทุมธานีจ๋า ฟิวเจอร์พาร์คจ๋า รักต้นข้าวไหมจ๊ะ ถ้ารักต้นข้าว ต้องรักพี่เอศุภชัยด้วยนะจ๊ะ พี่เอน่ารักมากเลยค่ะ ลงไปนั่งข้างล่างเลย เสียงประมือดังๆให้พี่เอศุภชัยจ้า ลงไปนั่งข้างล่างเลยนะคะ พ่อพ่อแม่จ๋า ขอขายของเลยนะคะ เอแฟร์ อร่อยเกรดเอ โดยพี่เอศุภชัย มีแต่ร้านอาหารอร่อยอร่อยที่สุดในประเทศนี้นะคะ ฉะนั้นเมื่อดูคอนเสิร์ตหนูจบ ใครไม่ซื้ออาหาร หนูจะไม่ให้ออกจากห้างเลย หนูจะให้ทีมงานหนูไปยืนดักแต่ละประตู ไม่ให้พ่อแม่ออก <laughs> หนูดีใจมากนะคะ ดีใจมากๆเลยที่นักร้องบ้านนอกอย่างหนูนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาร้องเพลงในห้างสรรพสินค้า ปกติหนูก็จะร้องเพลงอยู่ตามงานวัดนะคะ ร้องไปเหงื่อแตกไปนะคะ ถ้าไม่มีพี่เอศุภชัย หนูก็จะได้มาร้องในห้างหรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าร้องเพลงไปก็ไม่ต้องมาคอยเช็ดเหงื่อ แต่ก็เหมือนเหงื่อจะออกอยู่นะ ป้าแจงร้อนปะ หนูว่าแบบสงสัยพ่อแม่แย่งแอร์หนูไปหมดแล้ว